สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับอยู่ผมนะครับโต้งฟางซิ่งครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วง ก่อนอ่าช่วงช่วงหาโมงครับ ช่วงหาโมงเช้าของวันที่ สี่ครับสี่กุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับ นี่ก็เป็นอ่าเป็นหน้าปังปราจีนบุรีครับหน้าปังปราจีนบุรีก็ อัดไปเรื่อยครับ อัดไปเรื่อยครับขึ้นไปเรื่อยครับ ทีมงานก็ขึ้นไปเรื่อยครับถอยขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ตัวส่วนเครื่องงานครับเครื่องงานก็เป็น อ่า เป็นแมสซี่ครับแมสซี่ หนึ่งสองสี่ครับหนึ่งสองสี่ พื้นที่ตรงนี้ครับอยู่หน้าปังปราจีนบุรีอำเภอศรีมหาโพธิ์ ตำบลนะครับตำบลดงทงยามครับตำบลดงทงยาม ก็เป็นหน้าปังสวยๆครับสวยๆ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยครับขาวจั๊วะหน้าเจี๊ย การการอัดก็เป็น อ่า เอาบริบนมาทางนี้อ่าอ่าอ่า เก็บเก็บมันก่อน ก็ใส่เป็น คูโบต้า แอล ห้าสิบ ครับ คูโบต้า แอล ห้าสิบ ต่อพ่วงกับอ่าเครื่องอัดฟางแมสซี่หนึ่งสองปีเอ่อหนึ่งสองสี่โอ้ยบอกผิดครับบอกผิด หนึ่งสองสี่ เอช พี ครับอ่าหนึ่งสองสี่ เอช พี ครับอ่า ก็ นี่ก็รอลูกค้าครับลูกค้ามาขึ้นครับขึ้นวันเมื่อวานนี้ขึ้นอ่าขึ้นพันสี่ร้อยครับพันสี่ร้อยห้าสิบก้อนครับมื้อนี้ก็ขึ้นพันกว่ากันครับพันพันกว่า ราคาก็แห้งครับได้อครับราคาแห้งครับตามตลาดครับตามตลาด ส่วนฟางครับฟางอ่าคุณภาพเป็นขัดเกรดครับเด้อเป็นเกรดพรีเมียมครับเกรดเกรดเกรดพรีเมียม อ่าสวยครับสวยสวย สวยงามครับสวยงามสวยบ่มีที่ติครับเด้อสวยบ่มีที่ติครับนี่ก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ก็ การซื้อขายครับการซื้อขาย ช่วงนี้ครับคึกคึกคักครับคึกคัก ก็รับหน้างานครับอยู่ที่ก่อนสามสิบบาทครับเขาก็ส่งในพื้นที่ใกล้เคียงครับ อ่า ปราจีนบุรีสระแก้วหรือจะเป็นจันทร์ระยองตราดครับก็ตามระยะทางครับก็เริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบห้าบาทครับสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าถึงหกหกสิบบาทครับ ถึงหกถึงหกสิบบาท นี่ก็ให้เบิ้งครับก็ ก่อนครับที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่เมตรหาเส้นครับ ความเร็วครับก็อยู่ที่ก้อนสั้นก้อนยาวครับก้อนสั้นก้อนยาว ก้อนสั้นก้อนยาว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้อาเพิ่นเพิ่นเวียนครับเวียนเอามุมให้หมดก่อนสามสามสามมุม นี่ครับอัดอัดออกมาแล้วสวยครับสวย บรรยากาศก็ส่งฝนที่ตกครับเด้อมื้อนี้รอดรอดบ่รอดครับก็ลุ้นแล้วครับลุ้นลุ้นกันทุกมื้อเลยครับ ลุ้นลุ้นกันทุกมื้อเลยครับ นี่ครับนี่สวยๆครับสวยๆสวยๆขาวๆเขียวๆครับ ครับเป็นกระต่ายสองครับเป็นกระต่ายสองครับการขับเป็นกระต่ายสอง อ่าอ่าเนี่ยรอบกันรอบพีดีโอก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ปั๊บปั๊บแข้งปั๊บ เอ่อแล้วก็อัปเดตครับอัปเดตน่าจะเกือบเกือบหกหมื่นก้อนครับ เกือบเกือบหกหมื่นก้อนนะครับแตกแตกเท่าไหร่แตกสี่ห้าก้อนครับก็ถือว่าสุดยอดครับสุดยอดครับนี่ปั๊บปั๊บนี่ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นแปดครับห้าหมื่นแปดพันถึงห้าหมื่นเก้าพันครับ แตกสี่ก้อนครับก็ถือว่าสุดยอดครับสุดเอ่อ สุดยอดบ่มีติติแล้วบ่มีติติเลย นี่ก็สำหรับเครื่องอัดเฟืองครับเครื่องอัดเฟือง บูดุดันครับบูดุดันก็ต้องยกให้เขาเลยครับ ยกให้เขาเลยพื้นที่ตัวนี้ก็เป็นหน้าปังให้ละ เก้าไร่สิบไร่เจ็ดแปดไร่ครับก็แล้วแต่ครับให้หน่อยให้ใหญ่ครับแต่ก็เบื้องต้นแล้วก็ให้หนึ่งก็สามร้อยก้อนครับสามร้อยสองร้อยร้อยกว่าครับก็ ลดหลั่นกันไปครับลดหลั่นกันไป อันนี้ก้อนเฟืองทับท่านหรืออาจจะเช็คก่อนครับอาจจะเช็คก่อนว่ายังอ่าอัดไปเรื่อยเช็คก้อนไปเรื่อยนะครับเช็คก้อนไปเรื่อยครับเพื่อที่จะอ่าเดี๋ยวเพิ่นก็จะมายกเบิ่งครับยกเบิ่งถ้ามันก้อนพอดี เพิ่นก็ กระดิบอ่าถ้าพอดีก็ปล่อยครับแต่แต่ว่าถ้ามันหนักเกินน้ำหนักเกิน ก็ โอ้นี่เอาเอาออกออกจากทางให้ <laughs> ผมก็บ่ได้ยกออกออกออกจากไอ้จากทางเนาะขอโทษครับเด้อผมผมเว้าเร็วครับผมเว้าเร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมด้อยคือว่าผมเป็นคนลิ้นไก่สั่นครับลิ้นไก่สั่นการเว้าอาจสิรัวนะครับนี่ครับปั๊บเช็คเบิ่งเรียบร้อยเป็นใดอ่าจับเสือกเบิ่งตึงเป๊ะบ่อ่าถ้าตึงเป๊ะก็ย่างขึ้นรถเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่การทำงานครับกับของก็เช็คไปเลยครับเช็คเช็คเช็คไปเรื่อยครับ ส่วนทั้งหมดก็ ทั้งหมดก็จะเต็มแล้วครับทั้งหมดก็จะเต็มแล้ว ก็ อัดไปเรื่อยขึ้นไปเลยครับนี่ครับเป็นกระต่ายสองนะครับนะเครื่องบางเครื่อง แล่นมาได้ครับเด้อครับอ่าเฟืองอันนี้อยู่ประมาณไร่หนึ่งก็ไร่ละสามสิบก้อนครับไร่ละสามสิบก้อน การอัดก็ต้องเป็นกระต่ายหนึ่งกระต่ายสองครับกระต่ายหนึ่งกระต่ายสองอัดมันม้วนครับอัด เครื่องบ่โทรมครับเด้อเครื่องไม่โทรมครับอัดแบบนี้ครับอัดเป็นกระต่ายสองเครื่องไม่โทรมนะครับเพราะว่ายังเฟืองเฟืองก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับกลางๆนี่ครับนี่ความเร็วครับนี่ ถือว่าคล่องโตได้ครับคล่อง เอาละครับตอนนี้อ่าอ่าเอาละครับสุดท้ายแล้วต้องขอบคุณนะครับที่รับชมครับที่รับชมก็พบกันในคลิปหน้านะครับคลิปคลิปหน้านี่ก็นำเสนอในเรื่องของการทำงานของเครื่องอัดครับ เครื่องอัดบูดูดันครับบูบูดูดัน อ่าต้องยกให้เขาเลยต้องยกให้เขาเลยครับก่อนเฟื่องสวยครับสวย